พี่น้องบักม่วงน้อยแบบแงงเนี่ยครึ่งกิโล ครึ่งกิโลไหมพี่น้องปอกเปลือกเอาเลยได้นี่ครึ่งกิโล เอ้ยสิปอกกินก่อน แต่มันโลนใส่หลังคาก็เจ้าแตก <laughs> เอาม่วงน้อยนี่แหละพี่น้องครึ่งโล โลนใส่หลังคาแตก ทำไมไงเนาะเวลาลมไม้แห้งช่วงนี้ลมแห้งนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ลมแห้ง โลนใส่หลังคาก็เจ้าแตก หลังคาแตกก็ไปส่งให้เจ้าละเนาะ <laughs> หลังคาแตกแล้วไปส่งไหมพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนขาตรงเนื้อข้างล่าง ผู้ใดอยากมาเด้อ ไว้นี่เครื่องโล อุ้ย สองหน่วยนี่ปอกแล้วเครื่องโล แต่หน่วยบางหนึ่งหันหน่วยละโลอันนี้สองหน่วยเครื่องโลพี่น้อง สองลูกครึ่งโล อันนี้เครื่องโลคือสามหน่วยนี่โลหนึ่ง ที่ปอกกินตอนพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อมาเด้อ ว่างกัน โอ้ยกรอบกรอบพี่น้อง กรอบครับ วันนี้ผมม่วงมัน ผมม่วงมันพี่น้อง มันนี่ยัง ว่าไม่น่ากิน จุบเดียวไหนพ่อใหญ่ ซุปเห็ดไหนพ่อใหญ่กับผัดพริกปลากระป๋องให้เราไปกินกับข้าวเจ้า มาเด้อพี่น้องอยากว่ามาเด้อ อันนี้บักม่วงมัน อันนี้บักม่วงเปรี้ยวเด้อจ้า <laughs> หน่วยใหญ่ๆนี่เปรี้ยวจ้า หน่วยนี่มันจ้ากำลังแซ่บเลยจ้ามาเด้อผู้ใดอยาก บอกเลยสิไปนั่งกินข้างล่างเฝ้าร้านพี่น้อง ทำแล้วก็สิไปนั่งเฝ้าลูกเฝ้าร้าน นั่งเฝ้าร้าน ลูกข้างล่าง เท่านี้กันเด้อจ้า <laughs> เท่านี้จ้า แซ่บพี่น้อง